อันนี้ก็รอเขื่อนเปิดค่ะ อยู่นำคลองแถวอันล่องเรือตามคลองอยู่นำอันเยอรมนีเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิเข้าเขื่อนหลายเขื่อนเลยค่ะ อีกประมาณ อันนี้เข้ามาแล้วสองเขื่อนเนาะค่ะเนาะ เขื่อนนี้คือการอันปิดเปิดเองเด้อค่ะ บ่มีพนักงานค่ะ ก็ต้องรอเนาะค่ะเนาะ รออันนี้ก็เรือกะนงเพิ่นออก แต่ว่าของเด้อเอื้อยนี่มันยังอัน เพิ่นยังบ่เข้าค่ะ เรือก็ปิดเปิดเอง ก็คือมันจะมีเครื่องอันเพิ่นบอกอยู่มั้ง เอื้อยให้เบิ่ง นี่ค่ะ นี่เครื่องอันนี้ก็ยกขึ้นแล้วค่ะ มันระบบน้ำเพิ่นก็สิทำงานเองเนาะค่ะเนาะ ระบบน้ำทำงานเอง แล้วก็รออันเฮอไฟเขียว รอเฮอไฟเขียวนำเขื่อนนั้นบอกสัญญาณ แล้วก็จั่งได้เข้าเด้อค่ะ เข้าไปแล้วก็ต้องไปยกอันที่ว่าอันแฮนโดสีเขียวๆ ที่เอื้อยให้เบิ่งเมื่อกี้นี้ มันมีอยู่นำเขื่อน ลางเทื่อก็ต้องอันขึ้นบันไดเขื่อนไปเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ว่าเขื่อนเพิ่นเฮ็ดแบบเลยค่ะ ก็รอน้ำขึ้นน้ำลงเนาะค่ะเนาะ ถ้ายกบันไดอันที่ว่าอันระบบอันระบายน้ำเพิ่น แล้วก็จากนั้นก็จั่งได้ล่องออกไป มื้อนี้อีกประมาณสี่เขื่อน เห็นแฟนเอื้อยบอก ก็เห็นเพิ่นไปคุยอยู่เรือข้างหลังเป็นคนเยอรมันค่ะ เพิ่นก็เลยคุย เพิ่นก็น่ะล่องคือกัน แต่ว่าไปคนละทาง ก็อันนี้ก็รอสัญญาณเข้าเขื่อนเนาะค่ะเนาะ